ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง HA Auto Review ของเราเพื่อที่จะไม่พลาดรีวิวรถใหม่ล่าสุด รถไฟฟ้าและข่าวสารยานยนต์ที่อัปเดตอย่างต่อเนื่อง วันนี้ผอมาจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในรถอเนกประสงค์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทยและตลาดเอเชียมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือ Toyota Fortuner ปี 2026 รุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งความหรูหรา สมรรถนะและเทคโนโลยีล้ำสมัย Toyota Fortuner เป็นหนึ่งในรถ PPV หรือรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ที่สร้างชื่อเสียงอย่างยิ่งในตลาด ด้วยการผสมผสานระหว่างความแข็งแรงของรถกระบะและความสะดวกสบายแบบ SUV รุ่นปี 2026 นี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่เปลี่ยนแปลงไปมาก เส้นสายตัวถังถูกออกแบบใหม่ให้ทันสมัยและดุดันยิ่งขึ้น กระจังหน้าโฉมใหม่ขนาดใหญ่เพิ่มความบึกบึน ไฟหน้าเล็กแบบใหม่ที่ให้ความสว่างคมชัดและประหยัดพลังงาน กันชนหน้าหลังปรับโฉมให้ดูล้ำสมัยและช่วยเรื่องแอโรไดนามิก ส่วนด้านข้างตัวรถเพิ่มเส้นสายที่เฉียบคมและล้ออลลอยขนาดใหญ่ที่ทำให้รูปลักษณ์โดยรวมดูแข็งแรงและหรูหราในเวลาเดียวกัน ด้านสมรรถนะ Fortuner 2026 ยังคงใช้แพลตฟอร์มร่วมกับ Hilux แต่ได้รับการปรับปรุงทั้งโครงสร้างและระบบขับเคลื่อน โดยมีเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ขนาด 2.8 ลิตรที่ถูกพัฒนาให้มีแรงม้ามากขึ้นแต่ยังคงประหยัดน้ำมันและลดมลพิษ เครื่องยนต์นี้ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ตอบสนองได้ลื่นไหลและนุ่มนวล นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกขุมพลังไฮบริดที่มอบทั้งสมรรถนะและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะสามารถเลือกโหมดการขับได้หลากหลาย ทั้งโหมดปกติโหมดออฟโรดและโหมดประหยัดเชื้อเพลิงช่วยให้ผู้ขับมั่นใจได้ทั้งบนถนนในเมืองและเส้นทางทุรกันดาร ช่วงล่างของ Fortuner ใหม่ถูกปรับจูนเพื่อความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและการยึดเกาะถนน ระบบกันสะเทือนหลังแบบคอยสปริงให้การซับแรงกระแทกที่ดีขึ้นทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายในการเดินทางไกล ในขณะที่โครงสร้างแชสซียังคงความแข็งแรงเพื่อรองรับการบรรทุกและลากจูงที่เป็นจุดเด่นของ Fortuner ภายในห้องโดยสาร Toyota Fortuner 2026 ถูกยกระดับให้หรูหราและทันสมัยกว่ารุ่นเดิม เบาะนั่งหนังคุณภาพสูงออกแบบใหม่ให้โอบกระชับและรองรับสรีระได้ดี เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและทำความร้อน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังพร้อมแป้นควบคุมครบถ้วน แผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบมาพร้อมกราฟิกที่คมชัดและใช้งานง่าย หน้าจออินโฟเทนเมนต์กลางขนาดใหญ่กว่า 12 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงจาก JBL เพิ่มประสบการณ์ความบันเทิงในทุกการเดินทาง ห้องโดยสารยังคงความกว้างขวางด้วยเบาะ3แถวที่สามารถปรับพับได้หลายรูปแบบเพื่อรองรับการบรรทุกสัมภาระ ระบบปรับอากาศแยกโซนสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลังช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย การตกแต่งภายในใช้วัสดุคุณภาพสูงเช่นหนังแท้แอร์ละลายไม้หรือโลหะขัดเงาที่ทำให้บรรยากาศภายในหรูหรามากขึ้น ฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยถือเป็นอีกหนึ่งจุดขาย Fortuner 2026 มาพร้อมกับแพ็กเกจ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดรวมถึงระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดอับสายตาและกล้องรอบคัน 360 องศานอกจากนี้ยังมีระบบช่วยลงทางชันและช่วยออกตัวบนทางลาดชันที่ทำให้การขับขี่ออฟโรดปลอดภัยยิ่งขึ้น ในด้านเทคโนโลยีเชื่อมต่อ Fortuner ใหม่ติดตั้งระบบ Connected Services ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเพื่อสั่งงานระยะไกลได้ เช่นการสตาร์ทเครื่องยนต์เปิดระบบปรับอากาศตรวจสอบสถานะรถและยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ OTA ได้โดยตรงเพิ่มความสะดวกสบายและทันสมัยมากขึ้น สำหรับตลาดประเทศไทย Fortuner 2026 ยังคงเป็นรุ่นสำคัญที่ตอบโจทย์ครอบครัวใหญ่ ผู้ใช้งานที่ต้องการความทนทานหรือแม้แต่ผู้ที่มองหารถอเนกประสงค์ที่ใช้ได้ทั้งงานและการเดินทางพักผ่อนโตโยต้าวางตำแหน่งให้ Fortuner เป็นคู่แข่งโดยตรงของ Isuzu MU-X และ Mitsubishi Pajero Sport ซึ่งแต่ละรุ่นต่างมีจุดเด่นแต่ Fortuner มีความแข็งแกร่งในด้านภาพลักษณ์ แบรนด์ที่เชื่อถือได้และความคุ้มค่าด้านการดูแลรักษาในระยะยาว เมื่อสรุปภาพรวม Toyota Fortuner 2026 ถือเป็นการเปลี่ยนโฉมครั้งใหญ่ที่ยกระดับทั้งดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยตอบโจทย์ทั้งผู้ใช้ที่ชื่นชอบการผจญภัยและผู้ที่ต้องการรถครอบครัวระดับพรีเมียม เป็นการผสมผสานระหว่างความแข็งแรง ความหรูหรา และความล้ำสมัยที่ลงตัวอย่างแท้จริง และนี่ก็คือการรีวิวเจาะลึกในด้านสเปค และฟีเจอร์ของ Toyota Fortuner ปี 2026 หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง HA Auto Review ของเรา เพื่อที่จะไม่พลาดรีวิวรถใหม่ และข่าวสารยานยนต์ล่าสุด เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ